สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรียนวิชาดนตรีกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของเพลง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เพลงปลุกใจ เป็นเพลงไทยสากลชนิดหนึ่ง ซึ่งมีทำนอง จังหวะ และเนื้อร้องที่ทำให้เกิดความฮึกเหิม สามารถโน้มน้าวจิตใจให้เกิดความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ ตัวอย่างเพลงปลุกใจในวันนี้ คือเพลง เราสู้
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเราสู้ เรามาดูความหมายและความสำคัญของเพลงเราสู้กันค่ะ ความหมายของเพลงเราสู้ คือให้คนไทยรักและหวงแหนแผ่นดิน ถือเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องรักษาประเทศไทย เช่นเดียวกับบรรพบุรุษของเรา ความสำคัญของเพลงเราสู้ ช่วยปลุกใจให้คนไทยเกิดความรักชาติ และมีความสามัคคีในหมู่คณะ เพลงสอนใจ เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการให้คำสอน หรือการให้คำแนะนำในสิ่งที่ถูกต้อง เนื้อหาจะเกี่ยวกับความดีและความไม่ดี หรือเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำ ตัวอย่างเพลงสอนใจในวันนี้ คือเพลง ข้ามถนน
อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง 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 อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุงมง
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงข้ามถนน ซึ่งคติสอนใจที่ได้จากเพลงข้ามถนนก็คือ การปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาทนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่บทเรียนถัดไปนะคะ บ๊ายบาย